กราบสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมสัน.บางคลานเช่นเคยนะครับ วันนี้ เอาพระที่นะครับได้มาใหม่หมดเลยนะครับ ได้มาใหม่หมดเลย นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ มาให้ชมกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะนะครับ 7-8 องค์นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมนี่ครับ นะครับ เป็นจอบเล็กเนื้อทองคำ จอบเล็กเนื้อทองคำนะครับ อันนี้ ไม่ใช่กล่องเขานะครับ ไม่ใช่กล่องนะครับ เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ เดี๋ยวมาดู จอบเล็กนะครับ จอบเล็กนะครับ เนื้อทองคำนะครับ พระโดนล้างมานิดหน่อยนะครับ แต่ดูง่ายครับ หล่อช่อนะครับ ตัดช่อนะครับ ตัดช่อ เนี่ย ตัดช่อ ครับ พระไม่ได้ฉีดนะครับ ตัดช่อ หล่อนะครับ ครับ โดนล้างนิดหน่อยนะครับ โดนล้างนิดหน่อย นะครับ จอบเล็กบางคลานเนื้อทองคำนะครับ เอามานำเสนอนะครับ เผื่อมีใครอยากได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ย มาบางคนบอก ทองไม่มี มีครับ มีหมดนะครับนะครับ หลักฐานมีนะครับ หลักฐานมีในการสร้างนะครับ นี่ครับ มีการสร้างมีนะครับ ที่เขาไม่เล่นกันเนี่ย เพราะว่ามันมีน้อย หาของยากนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เนื้อเงินเนี่ยครับ มีหมดนะครับ มีหมดนะครับ รุ่น สมัยก่อนทองก็ไม่แพง นะครับ บาทละ400นี่ครับ600ถือว่าแพงนะครับนะ สมัยก่อน นะ เดี๋ยวนี้บาทละ 40,000 แล้วครับ ตอนนี้ ทองบาทละ 40,000 นะครับ ครับ เผื่อมีใครอยากได้นะครับ จอบเล็ก เนื้อทองคำนะครับ พิมพ์ส่งนะครับ ดูนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่ นะครับ แล้วทักมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา ดู ต่อเลยนะครับ เป็น สิงห์หลวงพ่อเดิม อาจารย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นงาแกะนะครับ งา เป็นงานะครับ เป็นงานะครับ สิงห์สองฟันนะครับ ตัวใหญ่ครับนะ ตัวใหญ่ ไม่ดู ให้ดูนะครับ ไม่ กลับไปเช็คนะครับ ดูก็ไปเช็ค นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ไฟแช็ก ให้ดูเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้ดู นะครับนี่ครับจานเก่า เนื้อสวยนะครับพิมพ์สวย เผื่อมีใครอยากได้นะครับนะ แกะหลวงพ่อเดิมครับโอเคนะครับ นี่มี สมเด็จไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่โอ้เก่ามาก เฉพาะเลี่ยมนี้ก็ต้องมี30ปีแล้วนะครับ กรอบนี้ก็ต้องมี 30-40 ปี นะครับใส่พระ เนื้อออกโอ้โห เหมือนวัดระฆังเลยครับนะ แต่ผมไม่ทราบได้นะครับเพราะว่า มันออกเป็นพิมพ์ประมาณนี้ นะครับไม่ทราบ อาจจะเป็น หลวงปู่ภูหรือหลวงพ่ออะไรนะครับไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหเก่ามากครับ หัก นี่ครับ1 2นะครับหัก นะ ดูความเก่าก็พอแล้วครับนะครับว่าเก่าจริงนะครับ เก่าจริงนะครับใครอยากได้ทักมาครับราคาเบาๆ นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่นะครับนะ หลวงปู่ศุข นะครับ ปู่ศุขเนื้อตะกั่ว นะครับจานนะครับมีจาน นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ แกะให้ดูกันนะครับ พร้อมกรอบเงินนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ ครับ ผมว่าดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อศุขครับ เนื้อตะกั่วครับนี่ครับ นะครับ เนื้อหาดูง่ายครับ เก่าจริงครับนะ ดูจานครับ สวยมากครับ สภาพยังเดิมอยู่ครับ มีจานนะครับ หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ทักทายขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ปิดตานะครับสายชลบุรีนะครับอันนี้ นะครับปิดตา ลงรักปิดทองนะครับ แห้งเก่านี่ครับรอยไม้เสียบ เสียบแล้วงัดขึ้นนะครับนี่ครับ นะมีรอยไม้เสียบนะครับ นะ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ สายชลบุรีนะครับ ปิดตา หลังแบบ โอเคนะครับ ใครที่อยากได้ก็ขอภาพเพิ่มเติมมานะครับ ราคาเบาๆนะครับ อันนี้ปิดตาอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่หลวงปู่เฮียงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะครับลัก นะครับหลุดแล้วครับนะ เอาไม่แพงครับอันนี้เอาไม่แพง นะครับ ลองดูนะครับใครที่ชื่นชอบ นะครับลองดูนะฮะ โอเคนะครับ มาต่อเลยครับ นี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับมีจานด้วยนะครับมีจาน นะ มีจาน นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นะครับ เม็ดบัวนะครับ หนึ่งนะครับฐานบัว นะครับ อาจจะออกวัดอื่นหรือไงเนี่ยครับนะครับจะดูเนื้อหานะครับเป็นชินตะกั่ว นะครับเหมือนชินตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเราเนี่ยครับเลี่ยมเงินเก่านะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวมาดู ชิ้นสุดท้าย นะครับ นี่แก้หลวงปู่รอด นะครับ นะ นี่ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เจอไม่ค่อยเจอสวยๆนะครับนางผู้รอดเนี่ย นะ ได้มากี่เม็ดกี่เม็ดก็หมดนะครับไม่เนี่ยเดี๋ยวก็มาทักมานะครับเพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ยถ้าไม่สวยจริงผมไม่เอามาลง นะครับ ได้มากี่ลูกกี่ลูกก็หมดนะครับราคาผมแบ่งปันอยู่แล้ว นะครับ หลวงปู่รอดบันไดลงนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับนะเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นจอบเล็ก เนื้อทองคำนะครับ เนี่ยทองเนื้อทองคำนะครับ ใครชื่นชอบก็ทักทายมานะครับดูปิงครับ สภาพล้างนิดหน่อย นะครับ แต่ยัง สวยเดิมนะครับโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ 0889595294 นะครับ สัน.บางคลานยินดีรับสายนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ